สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ได้มีสมาชิกใหม่นะครับเข้ามาประจำการอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือเจ้า Glock สิบเก้า Commando นะครับสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สองห้าหกสามทับสอง นะครับ ผมก็ไปรับมาเมื่อวันพฤหัสบดีแรกนะครับที่เขาเปิดให้รับล็อตที่สองนำเข้ามาจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย กระบอกครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่า ราคาไม่ถึง สามหมื่น เนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับผม โอเคครับในกล่องก็จะประกอบไปด้วยตัวปืนเจ้า Glock สิบเก้า Commando นะครับให้ magazine gen ล่าสุดมาสองตัวนะครับเป็นแม็กสิบห้านัดแล้วก็แม็กเสริมส้นตรงนี้แม็กบวกหนึ่งตัว มี speed loader มาหนึ่งตัวนะครับ ก็มีแปรง แปรงชุดทำความสะอาดตรงนี้ครับหนึ่งตัวนอกนั้นก็เป็นคู่มือนะครับ บรรจุมาแค่นี้ครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับว่าเจ้า Glock สิบเก้า Commando เนี่ย มันแตกต่างจาก Glock gen เก่าหรือก็ Glock gen ใหม่ๆยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมตัวปืนกันครับ สำหรับ Glock สิบเก้า Commando ตัวนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อได้ที่ทางเว็บไซต์ ปืนคอมมานโด .com นะครับซึ่งหจก.เอกภัทรครับเป็นคนนำเข้าและจัดจำหน่ายนะครับ ผมก็เป็นแค่ user ใช้งานธรรมดานะครับรับมาหนึ่งหน่วยเพื่อใช้งานนะครับดีคุ้มค่านะครับผมคิดว่าโอเคมากเลยสำหรับพี่ๆที่มีสิทธิ์ครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับในราคา สามหมื่น มีทอนนะครับสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สองห้าหกสามทับสอง นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ